สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการเบิ่งแล้วรวย channel ค่ะพี่น้องค่ะมาพบมาพ้อกันกันไปในช่วงเที่ยงค่ะของมื้อวันที่ 8 นะคะ เดือนธันวาคมค่ะ ปีพุทธศักราช 2568 นะคะพี่น้องค่ะมื้อนี้นะคะแอดผ้าพ่อแม่พี่น้องบ้านเฮาสุขุสุขนะคะมาติดตามรับชมรับฟังแนวทางนะคะ จากปู่โคราชค่ะพี่น้องคะสำหรับคลิปนี้เป็นแนวทางข้ามโขงค่ะพี่น้องคะมื้อนี้ปู่โคราชแล้วมีแนวทางมาฝากเนาะพี่น้องเนาะแนวทางสิได้มาเป็นตัวใดนะคะ พี่น้องมาติดตามรับชมรับฟังคลิปนี้พร้อม ๆ กันค่ะ การค่ะ
อาเจริญพร
จ้าปูมื้อนี้มาถามแนวทางเบิ่งค่ะ
เอาเอาเหล้าเนาะ
ได้ค่ะ
เหล้านี่แหละมันค่อยไปเร็ว
ค่ะ
ได้เร็วเสียเร็วเป็นเหล้านี่แหละเนาะ
ค่ะเว้อ <laughs> คนก็มักเดิบัดนี้ปู่คะ
เอาเอาหันมาเล่นเหล้าหลายแล้วนะคนเฮา
อืม แม่น
เพราะว่าไอ้รัฐบาลไทยมันนั่นหลาย
มันอ่านหลายแล้วมันก็โดนพร้อม
มันโดนพร้อมมันว่าทันใจคนเล่นเนาะ
บ่ทันได้จะบ่ทันใจค่ะแม่นค่ะปู่คะ
บ่ทันใจคนเล่น
จ้า
เอาเมื่อนี้คิดว่าเป็นตาได้อยี่ดอกประเทศลาวก็ได้
ค่ะ
เมื่อนั้นที่ว่าผู้ให้ไปอั่นไอ้เล่นเล่าน้ำเนินนั่นผู้บ่ได้ให้สองหนึ่งเมื่อนั้นผู้ก็มักได้สองหนึ่งมันออกสองหนึ่งใจ
โอ้ ค่ะปู่
อ้าวให้เลขมึงเราเลยว่าเบิดตัวนี่ซั่นเนาะ
ค่ะ
มันจะออกเด้อสองหนึ่งซั่นออกอยู่ดีบัด
ค่ะปู่
อาตายให้เลขว่าเบิดมันน่ะเอามื้อนี้มื้อนี้บ่มีเดียบ่กักไว้
ค่ะ จ้าปู่
เอาจดเด้อ
จ้า
สิตีเอาเลขเทวดากูนี่ล่ะ
ค่ะ
ขอเพิ่นอยู่งวดว่างหันเพิ่นมาเฮ็ดให้กู145ว่ะ
ค่ะ
เลขเลขเลขเล่าไหม
โอ้ย วันศุกร์กันบ่ครับปู่
เออมื้อวันมื้อวันศุกร์น่ะ
สามตัวพุ่นตัวนั้นน่ะ
สามโตเพิ่นแล้ว
โอ้ยมันติดต่อกันบ่ได้เนาะปู่คะ
หนึ่งสี่ห้าโอ้เพิ่นเฮ็ดเลขเล่าเขาดีเด้
ค่ะ
งวดก่อนนั้นเพิ่นก็ให้อันโยมเขาตีเก้าแปดเก้าเขาตีแปดเก้าแปดหกมันก็ออกเก้าแปดจังซี่แหละเนาะ
เออ ค่ะปู่แม่นแม่นค่ะปู่
เขาก็ได้นั้นเขาก็ได้
ค่ะ
เอาเมื่อนี้เขาตีจังซี่
ค่ะ
เขาตีหกศูนย์สองว่ะ
หกศูนย์สองค่ะ
หกศูนย์สองเขาก็ตัดเด่นเนี่ยศูนย์หกน้ำเนี่ยเอาจับจับกันอยู่ในหันล่ะ
ค่ะ ค่ะ
จับกันอยู่ในหัน
ค่ะปู่
แต่ว่าเขาแต่ว่าเขาตีได้ผู้ก็ตีได้คือเขานั่นแหละ
ค่ะ
มีมีหกมีศูนย์มีสอง
ค่ะ
แต่ว่าวันนี้เลขล่างเลขล่างผู้ที่ให้ไว้จักสองชุดเนาะ
ค่ะ
เจ็ดหก
เจ็ดหกค่ะ
กับเจ็ดสอง
เจ็ดสองค่ะ
อันนี้ล่างเด้อ
จ้าปู่
มีซ้ำนี่แหละอีกแล้ว
ค่ะ
เพราะว่าที่มันนี่แหละ
ไปไปห้าน้อยนำก็ได้บ่คะนี่ปู่
เอาคันเพิ่นจะให้เป็นตัวของเสียนไปห้าร้อยน้ำเด้
ค่ะ
ไปน้ำห้าร้อยดีดีเด้
อืมค่ะปู่
อันผู้ใดมักเล่นห้าร้อยก็เอาไปเล่นได้มือนี้ก็เล่นได้มืออื่นก็เล่นได้จังซี่นะ
ค่ะปู่
เพราะว่ามันเป็นจะให้ประมาณสองมือนี่แหละ
ค่ะ
ถ้ามันออกเล่าแล้วเขาก็ไปเล่นห้าร้อยก็ได้
ค่ะ
มันออกของเพิ่นดีคือหยังนี่
ค่ะปู่
นั่นล่ะ
อันรัฐบาลไทยมือใกล้ๆพุ่นเนาะค่ะข้าน้อยจั่งค่อยสิโทรหาปู่นะคะ
เอาแล้วไปก่อนตรงนี้
ได้ ค่ะปู่
เพราะว่าปู่ก็สนใจเลขเล่าเด้เพราะว่าเพิ่นให้ถือทุกงวดนะ
ค่ะ
ปู่เดี๋ยวนี้เพิ่นให้เลขเล่าปู่ถือทุกงวดปู่ว่าสนใจอยู่เด้
โอ้ย เป็นตามันอยู่เดะปู่อาทิตย์หนึ่งสามมื้อเนาะ
แม่นเพิ่นเพิ่นสังเกตเบิ่งเอ๊ะเพิ่นให้เลขลาวได้แม่นยำตัวนี่แต่เนาะเพราะว่าแต่รัฐบาลไทยอันเลขลาวเพิ่นให้แม่นยำตัวนี้
ค่ะ
พึ่งพาอาศัยได้ตัวนี้แต่เนาะ
ค่ะ
เอาเล่นได้ละเลขชุดนี้นะ
ค่ะ
อ้าวผู้ว่ามีหยังฝากเด้สามีเด้
จ้าปู่อุ๊ยขอบคุณปู่เด้อค่ะ
เอาเลขรัฐบาลไทยค่อยว่ากันใหม่เด้อ
ได้ค่ะปู่คะ
เลขลาวก็โทรมาเอาโลดทุกมื้อละอันมื้อใดมันดอกนะ
จันทร์พุธศุกร์นี่ล่ะค่ะปู่
เออโทรมาเอาโลด
โทร
เพราะว่าผู้
โทรมาอยู่ตอนนี้ตอนนี้โอเคแล้วนะคะมีอั่นโซลาร์เซลล์อิหยังใส่เรียบร้อยเนาะปู่เนาะ
เออบ่มีบ่มีปัญหาแล้ว
ค่ะ
อ้าวบัดนี้สะดวกอยู่ดอก
จ้าปู่
ให้ได้ดังน้ำเขาเนี่ยไม่เห็นว่าก็ได้
เอ้ยก็อยากให้ดังอยู่ล่ะโทรไปให้งันอันไม่มีสายเสียงตอบรับอยู่หั่น
บ่ได้ได้เลขดีๆก็บ่ได้บอกญาติโยมมันนี่โอ้ยจะสั่ง
แม่นแม่นอยู่ค่ะปู่ปู่ยังอยู่หม้องเก่าบ่นี่ค่ะปู่นี่
เออ ปู่มาปู่ออกจากพรรษาแล้วปู่ก็มาอยู่หม่องเก่าพี่ละ
หม้องเก่าอันหลวงตานั่นบ่คะ
แม่น
โอ้ค่ะๆๆปู่คะ
นั่นล่ะปู่ก็มาอยู่หม่องเพิ่นให้เลขแม่นๆจิ้วๆนี่ล่ะ
จ้ะปู่คะ
นั่นล่ะมันแม่นของเพิ่นอีหลีเด้
ค่ะ
ผู้สอนเลขลาวมือวันศุกร์กันนะเพิ่นให้ได้สามตัวได้จังได๋ปู่งึดหลายว่า
ค่ะ
145วันนี้บาทโต
อืมตรงๆเลยตัวนั้นปู่
แต่แต่สอนที่หยัง คันสมมติว่าอัน มันซื้อหน่อยๆมันก็ได้หลายเด้เลขลาวเนาะบัด
แม่นค่ะปู่
มันบ่ได้อันได้หยังเนาะแม่นบ่ล่ะ
แม่นค่ะ
มี5บาท10บาทก็ลงทุนได้เนาะแม่นบ่
แม่นค่ะปู่คะ
เอาให้โชคดีเด้อมื้อแลงเด้อ
จ้าปู่ขอบคุณค่ะ
อาเจริญพร
กราบนมัสการนะคะปู่สาธุค่ะ สรุปแนวทางท้ายคลิปนี้นะคะ พี่น้องคะแนวทางจากปู่โคราชเด้อค่ะ พี่น้องเด้อแนวทางข้ามโค้งนะคะ พี่น้องคะแนวทางของปูค่ะมี 602 ค่ะ พี่น้อง 602ลาง 76 กับ 72เด้อค่ะ พี่น้องเด้อ602ลาง 76 กับ 72 ค่ะ พี่น้องคะอันนี้ข้ามโค้งเนาะค่ะ พี่น้องเนาะอย่าลืมนะคะ พี่น้องแคปหน้าจอเอาไว้พร้อมค่ะ พี่น้องคะแคปหน้าจอนะคะ พี่น้องคะก็มีประมาณนี้นะคะเด้อสำหรับแนวทางจากปู่โคราชนะคะ แนวทางข้ามโค้งค่ะ พี่น้องอย่าลืมค่ะนำไปพิจารณาเบิ่งเนาะค่ะ พี่น้องคะทางช่องนำเสนอ เพื่อเป็นแนวทางคือเก่านะคะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะคะ ขอขอบคุญขอบคุณพ่อแม่พี่น้องบ้านเฮาสุขุสุขคนค่ะสำหรับการติดตามรับชมรับฟังนะคะ ขอขอบคุญขอบคุณสำหรับข้อมูลในคลิปนี้ค่ะ ขอบคุญขอบคุณแนวทางจากปู่โคราชนะคะสำหรับพ่อแม่พี่น้องท่านใดที่เขามาเห็นคลิปนี้เป็นเทื่อแรกค่ะพี่น้องคะถ้าบ่อยากสิพลาดกับแนวทางเด็ดๆแบบนี้นะคะ เขามาแล้วก็อย่าลืมนะคะ ฝากกดอ่าติดตามนะคะ กดไลค์กดแชร์นะคะ กดกระดิ่งแจ้งเตือนทั้งหมดนะคะเพื่อที่จะได้บ่พลาดทุกคลิปทุกข่าวสาร แนวทางจากทางรายการเนาะค่ะ พี่น้องคะมื้อนี้แนวทางของปู่โคราชมีเพียงส่ำนี้นะคะ พี่น้องคะแล้วก็รัฐบาลไทย ปู่เราบอกว่าเอาไว้ใกล้ๆว่าซั่นพี่น้อง อืมบัดนี้ปู่เราติดต่อง่ายแล้วแต่ก่อนปู่เราบ่มีแผงโซลาร์เซลล์เนาะค่ะพี่น้องคะโทรไปบางเทื่ออ่าก็เป็นแบบติดต่อบ่ได้จังซี่นะคะพี่น้องคะแอดโทรหาปู่ตั้งหลายรอบแล้วนี่พี่น้องพี่น้องก็สิติดต่อปู่ได้นะคะพี่น้องคะเอาพี่น้องอย่าให้เบิ่งเรื่องติดตามแนวทางของอาจารย์ท่านใดของเซียนท่านใดนะคะคอมเมนต์เข้ามาเด้อค่ะ พี่น้องคะคอมเมนต์เข้ามานะคะ พี่น้องคะอ่าพี่น้องอย่าให้เบิ่งเรื่องติดตามของผู้ใดก็คอมเมนต์เข้ามาเนาะค่ะเอามื้อนี้อ่าแนวทางของปู่โคราชนะคะก็มีเพียงส่ำนี้เด้อค่ะพี่น้องเด้อแอดก็สิได้ขอตัวลาพ่อแม่พี่น้องบ้านเฮาสุขุสุขคนไปก่อนนะคะ พี่น้องคะเอาไว้พอกันใหม่กับแอดในคลิปหน้านะคะสำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ